โอเคกลับสวัสดีด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Modern Warship อีกเช่นเคยวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ให้คนดูครับนี่คือเรือบรรทุกเครื่องบินสัญชาติเกาหลีใต้นี่เองครับผมสุ่มได้วันนี้ แค่ทำไม่ได้ไงสุ่มได้ไงผมเคยสุ่มได้แล้วรอบนึงคือตอมโดของเกาหลีเอ้ยของเกาหลีที่ไหนของตุรกีผมเคยสุ่มได้แล้วผมเคยโพสต์ในชุมชน YouTube แล้วผมบอกแล้วแม่งโคตรไทยแค่สุ่มได้ไงสุ่มครั้งเดียวผมสุ่มแบบปุ๊บได้เลยดูดินี่เอาให้ดูแล้วนี่ครับ โคตรเท่เป็นลำที่ชื่อเท่มากคือรถ Ghost Commander ผู้บัญชาการ Ghost ผีนี่เองครับนี่ครับนี่เรือประมาณนี้ครับนี่ครับโคตรเท่นะ ซึ่งเป็นเรือที่เท่มากลำหนึ่งเป็นของเกาหลีซึ่งเรือนี้มันไม่มีอยู่จริงนะเรือทุกนี้ไม่มียังไม่มีอยู่จริงนะ ค่าฟูโมด้าเข้า <coughs> อย่างเงี้ยสมมติถ้าเกาหลีใต้เขาสร้างเรือทุกลำนี้บอกเลยแม่งดีไซน์เท่มากดูดิครับเป็นเรือที่ใหญ่ใหญ่พอๆครับนี่เลยมั้ง ไม่ใช่ดิไอของอเมริกาไอลำหนึ่งมันใหญ่กว่าอันนี้ลำก็ไอจริงแค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะดูครับเปรียบเทียบแล้วลืมทุกลืมลำอื่นดิพอๆกับอันนี้อะไรมั้งของฝรั่งเศสเลยมาดูดิ <laughs> ประเทศอ่ะญี่ปุ่นก็ได้อ่ะ ดูดิแต่ผมว่าญี่ปุ่นยาวกว่านะญี่ปุ่นยาวกว่าไกลกว่า ดูดิ ความเร็วอันนี้เยอะกว่านะน่าจะเยอะกว่า เยอะสุดแล้วโหดูดิเดี๋ยวเปรียบเทียบดิ จีนเนี่ยจีนมันดูใหญ่โตหน่อยเลยดูดิ อย่าโตมโหระทึกลืมทุกบิน ดูอเมริกาดิอ่ะเจมาดูโอ้คนละไซส์เลยอเมริกาจะใหญ่กว่านะพื้นที่จะว่างกว่านะเราเปลี่ยนไปที่ลำนี้ดู ทุกบินอันไหนวะไม่ใช่ลืมดูนี่ในอู่รถอู่เรือดิ ลำไหนเนี่ยไปที่ลำนี้ดิโหลำนี้ยิ่งใหญ่สุดแล้วนะเพราะว่าแม่งว่างมาก โคตรใหญ่ ยังไม่ถึงครึ่งเลยดูดิ มาเราจะมา สุ่มมาอีกรอบเนี่ยสุ่มสดๆไปเลยกันมา <coughs> มาดูดิผมจะได้อะไรปุ๊บ อ้าว เริ่มดีครับ อ้าว ได้อะไร ได้สลัก ไม่ได้แล้วคนนั้นไม่ได้สีทองอันหนึ่งวะ ไม่เป็นไรครับก็ได้ป้ายมาแล้วฉลาม นะสุ่มสดๆไม่ได้ไม่เป็นไรครับมาเรามาทดสอบของใหม่กันเลยอย่าลืมกดจะไปลุยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะเอ้ยก่อนจะไปลุยขอเดี๋ยวมาดูอาวุธก่อนนะครับ เรือคูณหนึ่งผมใช้ J25 นะฮะ <coughs> โอ้ยเสียงหลง เครื่องบิน bomber ผมใช้ HR72 Dark Star นี่เองครับ ต่อไปโดรนลำนี้มีแค่2ลำเท่านั้นนะมีแค่2ลำนะแล้วผมใช้คือของอเมริกา X47B นะฮะ ของจีนผมใช้ SL-71 นะ bomber นะฮะไม่เป็น bomber โดรนของผมใช้ของเกาหลีใต้คือ MUH1 นี่เองนะฮะ คืออัตโนมัติผมใช้ของตุรกีนะไม่ใช่ตุรกีตุรกีถูกแล้วนี่หว่า ไอ้ตุรกีฝั่งฝรั่งเศสเหรอตุรกีดิถูกแล้วไอ้ฝรั่งเศสดิ ฝรั่งเศสถูกแล้ว ตัวแคนนอนนะมันใช้ปืนเป็นเนียนนะฮะ จรวดผมใช้ของฝรั่งเศสเหมือนกันนะฮะ ต่อไปอาวุธต่อไปคือ AHAM นะเป็นอาวุธของเกาหลีใต้นะซึ่งมันล็อกไว้นะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะตอมโดม ไม่ใช่ตอมโดมจรวดต่อต้านทางอากาศนี่คือ LHAM นะฮะนี่โอ้โหมันติดเลยข้างๆอย่างนี้เลยโอ้โห โอเคก็ตามนี้เป็นเรือที่ต่อต้านเยอะมากลำหนึ่งเลยดูดิคูณ5คูณ4คูณ2อีกโอ้โหโคตรเยอะเลย ต่อคะแนนอีก4อีก คือจริงว่าคลิปเนี้ยผมจะเล่นเรือของเกาหลีใต้ซึ่งผมได้มาแล้วนะ ซึ่งผมได้มาแล้วผมโพสต์ในชุมชน YouTube ไว้แล้วเอ้ยยังไม่โพสต์ดิ เอ้ยเคยพูดแล้วแต่ไม่ได้โพสต์ซึ่งผมได้มาแล้วแต่ยังไม่เล่นวันนี้นะครับผมจะเล่นอีกทีก็พรุ่งนี้ไปเลยนะฮะดูก่อนอาจจะแค่วันนี้ก็ได้ <laughs> ไม่แน่ไม่นอนนะฮะนี่เราให้ดูเลยครับ นี่ครับของเกาหลีใต้นะซึ่งผม เป็นเรือที่คล้ายๆเรือของสเปนเลยนะอาวุธแตกต่างกันนิดนึงนะอันนี้เป็นตอมโดคูณ2หมดเลยนะแล้วก็จรวดคูณ2 2อันเลยนะโคตรโคตรโหดอันนี้แค่คูณ2อย่างเดียวแค่แรกด้วยครับ เครื่องยิงลูกระเบิด2อันนะก็คูณ2กันคล้ายๆกันนะก็โอเคก็ตามนี้เดี๋ยวมาเล่นแค่พรุ่งนี้กันนะโอเคก็จะไปเรื่อยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับเดี๋ยวมาทดสอบของใหม่กันด้วยกันเล่นโหมด สงครามคู่หูกันนะไป let's go ลุยครับ แหลกไหมเนี่ยใช่นั่นก็จริงด้วย ออนไลน์ดิ มา โว้ดันน้ำแข็งเลยเนี่ย โอเคมาทดสอบของใหม่หน่อย <coughs> ดูดิว่าจะเป็นยังไงนะ มีแต่จรวดต่อต้านทางกลางนั้นเลยอะ <laughs> โหอยู่ใกล้กันด้วย ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาให้หมด จะถอยหลัง เรือโคตรใหญ่ดูดิหลังไม่ใหญ่มากอ่ะโอ้โหโคตรใหญ่อ่ะสเกลถอยหลังเลยนะกัน ใหญ่มาก โค <laughs> ตรใหญ่อ่ะเหมือนตูดอะโคตรใหญ่บังจอมากเลย ดีนะมันเป็นเรือสมมติอะเรือจริงๆแม่งบังจอมากเลยนะเป็นเรือที่ใหญ่มากเลย <laughs> เขาเก็บนั่นคือลมทุกเวียนเขาพี่แกเก็บไอ้ธงคลังอันนี้นะโดนยิงไปแห่หมดอะ ต้องต่อต้านอากาศดีมาก ยิงมาเลยครับ โดนครับ นี่เหนือ หลุดเหรอ <laughs> จะยิงตรงไหนก่อนดีเนี่ย เอ้ยเอาเฮ้ยใช่ไหม ใช่ไหมแล้วแตก นั่นปล่อยแฟร์ทันโอเค ยิงมันครับ สงครามคู่หูมา มันกันได้อีก เดี๋ยวเพื่อนเราจะไม่รู้ เอาตัวไหนก่อนดีไหมเนี่ย เยอะเกิน อันนี้จำได้ยิง ปล่อยไฟก็ปล่อยปล่อยไฟก็ปล่อยเถอะ เฮ้ยเอ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอเยอะก่อนเดี๋ยวซ้ายมานิดนึงโอเค มามอมเบอร์ ลาดทำไมเพื่อนใครให้ลาด ไม่ปล่อยไฟเยอะปล่อยไฟก็ปล่อยไป ปล่อยไฟก็ปล่อยไป กำลังบุกแล้วครับ เราแค่ support อยู่ด้านหลังครับ ต่อต้านการเล็งจะตลอดเลย ยกขึ้นบน ปล่อยไปแล้ว มา ต้องใช้คุ้มหน่อย แมป โดนสองลูกเต็ม เอาไงดีครับ ยิงไปเลยครับ โดนเต็มครับเต็มเต็มครับ <coughs> อ๋อโหเพื่อนเราบุกอย่างเงี้ยเลยเหรอ มันเห็นเราแล้ว เราบอก ไม่น่าเห็นเราอยู่ไกล เพื่อนเราไปบุกอย่างเงี้ยเลย โดนมันหมดเนี่ย เฮ้ยน่าจะตายแล้วเนี่ย ยิงสวน ตายขอได้คิวสักหนึ่งอ้าวโดนลัด ลัดทำไมฮะใครให้ลัดฮะ ลัดช็อต ปล่อยกันได้อีก ชิบหายหมดแล้ว ยิงไปแล้วจรวด กันนักเหรอกันนักเหรอ สมัยก็มีบอมเบอร์ใช่ไหม สวย เอาแล้วหนึ่งใครให้ปล่อยควันฮะก็เห็นดิ ก็เห็นดิไม่กันไฟอีก ปล่อยไฟมาปล่อยไฟกลับไม่โกง ขอโดนน้ำไม่รัว มาแล้วบอมเบอร์ต้องจัดหน่อยแล้ว อย่าปล่อย flare นะอย่านะ สวยนี่อะไรมาลัดทำไมฮะมาลัดทำไม ใช่ไหมยิงไม่ได้ เร็วแล้วไม่ทัน โอ้ยอีกนิดเดียวเอง ดูเดียวเอง ขอได้คลิปสักตัวหนึ่งก็ยังดี จริงจังเลย ปัดฟัน ได้หนึ่งก็ยังดีนั่นแหละสวย <laughs> แอบนี้แหละไม่ไปไหนนะ โดน bomber รู้ตัวเอา ยิงมาแล้วครับ ปอดโดนเต็มๆยังซ้อมอีก มันเกิดไงเนี่ย มา bomber มา มันจะปล่อย flare ไหม ปล่อย ยังไงวะจริงปล่อย flare นี่แหละเสร็จดี flare ก็เสร็จดี ตายแล้วนะดูทรงละนั่นไงเรียบร้อยได้หนึ่งศพ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ ทำอะไรอยู่เพื่อน ทำอะไรอยู่เพื่อน <laughs> เก็บนิวเคลียร์ไป ตายคาจงขี้ซะ ดัฟตานี้แม่งยิงถึงโดนถุงโดนเนื้อเท่าไหร่มันก็ยิงแรงอยู่เดียวดัฟตา HR 72เนี่ย โคตรแรงเลย ปล่อยแฟ ยิงยิงให้ดูนี่ยิงให้หมดเลย เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเยอะ เยอะ ตาเล่นศพสวยเพื่อน อย่างนี้แหละไม่ไปไหนทั้งนั้นอะ อยู่เฉยๆก็ยิงได้ จบไปดีเลยนะ โอ้โหโคตรเยอะ คืออย่างว่าเรือเนี่ยมีข้อเสียคือมันไม่มีอะไรต่อต้านอะไรได้นอกจากเราจะเล่นหอยิงถล่มเอาอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่มีจรวดไม่มีเครื่องยิงลูกระเบิดทั้งนั้นน่ะนี่คือข้อเสียของเขานะน้ำโคล่า โอ้โห มาเล่สตาร์กัน ก่อนจะจบเกมปิดคลิปไม่ใช่จบเกมปิดคลิปแล้วก็มีปืนของเกาหลีใต้ตรงนี้จุดศาสตร์เลยไอ้จุดที่เดิมนี่แหละที่เดิมนี่เนี่ย ปล่อยไว้หมดเลยครับ เดี๋ยวกลับถอยกลับก่อน ความเร็วก็ถือว่าเยอะอยู่นะ21ว่ะ นี่ผมอัพเต็มทุกอย่างแล้วนะอัพเต็มสุดเลย ต่อมามีอะไรบ้างอ่ะ โอ้เรือทุกบินลำหนึ่ง มีอะไรเพื่อน สปอร์ตละ เด้ง ยิงแล้ว ยิงมาแล้ว ปอ300,000 100,000 300,000เลย ยิงไปเลยครับ สายเปล่าไม่รู้ยิงไปก่อนอะ ไม่ปล่อยก็เสร็จดิ ผมว่าพี่แกตายก่อนแหละ โดนสกัดแน่ ไปสอนตูมมันมีเรือน้ำนี่หว่าชิบหายละเสียเปรียบ ตายแล้วหนึ่ง รัดช็อต แต่ฝั่งมันมีเรือน้ำซึ่งอันตรายมากเอาตายสองเลย นิวเคลียร์ไป โดนเต็ม ยิงสกิอย่างเดียวตอนเนี้ย เพื่อนเราไปไหนเนี่ย เราหาย เพื่อนเราทำอะไรอยู่ ช่วยหน่อยก็ยังดีนะ <coughs> แล้วเจ้าเนี้ย ปล่อยได้ปล่อยไปปล่อยได้ปล่อยไป เพื่อเราเลื่อนเรือน้ำอยู่ เอาลำนี้ดีกว่า ตายหนึ่งตายแล้ว ดัตช็อต ปล่อยไปก็ปล่อยไปปล่อยไปก็ปล่อยไป ยิงไปแล้วครับ ไม่ตายอีกจรวดนี้หมด ไม่ใช่เดิมน้ำ เดิมน้ำไม่มาถึงนี่เลยเหรอ พูดไปเล่นดิ ชิบหายแล้วเดิมน้ำสู้ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้ จะมาทำไมเนี่ยเดิมน้ำเนี่ยสู้ไม่ได้อีเวน เดิมน้ำช่วยหน่อยเพื่อน ผมโดนลุม ขับหนีก่อน ได้ขับหนีก่อน โคตรแรงเลย มันจะอะไรล่ะเดินน้ำทำอะไรอยู่เนี่ย support หน่อยก็ยังดีเพื่อนสู้ไม่ได้หรอกเสียเปรียบ ไม่มีจรวดต่อต้านเรือน้ำไม่มีอะไรนะ เริ่มนี่เสียเปรียบมาก อย่างรุนแรง โดนเต็ม จริงก็มีอยู่นะคือต้องใช้ไอ HR ดาฟตายมันมีอยู่ต่อต้านเดิมน้ำแต่ผมยิงเรือ <laughs> มา ยิงไฟแล้วก็ยิง support ไปก่อนแล้วกัน นั่นทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่ใช่มันจะมาหาเราเนี่ยถอยก่อนเดินหน้าไม่ใช่ถอย ยังไม่มีอะไรต่อต้านเรือดำน้ำได้เลย ไม่มีอะไรอย่างนั้นนะ ต้องรัดช็อตต้องรัดช็อต ขอคิวหน่อยก็ยังดีตัวฟ้าตัวหนึ่ง ตาย คนยิงอะไรกัน สกิลนั่นเลยสวย ไอ้เรือดำน้ำก็ดำจังเลย ไปรอก่อนได้ไหมเนี่ย เรือน้ำเพื่อนทำเราเพื่อนเราฟังเราทำอะไรอยู่เนี่ย ปล่อยแฟร์ ไม่โผล่ออกจากน้ำเลยดูดิ ลายๆอย่างเดียวเลย ต้องช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนทำอะไรอยู่เนี่ย ไป โอ้อยู่กลางวงชัดเลยเนี่ย เรือลำอยู่ตรงนั้นน่ะ ชิบหายแล้วผมไม่มีอะไรต่อต้านเรือดำน้ำได้นอกจาก เนี่ย <coughs> นี่จากน้ำแล้ว จากน้ำแล้ว โผล่มาสักทีเถอะโผล่มาก็โผล่ อย่ามัวแต่ยึกยัก โผล่มาก็โผล่ไม่ดีอย่ายืนยัก น้ำช่วยหน่อยก็ยังดีนะทำอะไรอยู่เนี่ยเดือมน้ำเนี่ย ทำอะไรอยู่เนี่ย โอเคปล่อยเสียทัน กระตุกอะไรครับอย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้ครับ ตายไหมครับ หยิบเดียวครับหยิบเดียวครับมันหยุดดำน้ำแล้ว เดี๋ยวเรือพังครับ ยิงมาเลยครับ มันจะตายแล้ว ขอเหอะตายหนึ่งศพ ไม่ต้องเกิดไอ้พวกนี้ ชิบหายแล้ว ที่ศักดิ์สิทธิ์ โดนลุม ไม่มีอะไรต่อต้านมีอะไรอันนี้ได้เลยจรวดก็ไม่มี ผมก็ ตาย <laughs> โอ้ยไม่ได้เกิด นี่ก็เพิ่งเกิดอีก หนีก่อนหนีก่อนคำนี้ก่อนคำนี้ก่อน เดี๋ยวจะตายเอา แล้วก็สะพาย ใช่ไหมเดี๋ยวตูไม่เห็นแล้ว เอ้ยใช่ไหม เดี๋ยวกลับ ยิงโต้ โดนเต็มมาป๊อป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  เฮ้ย ชิบมันเห็น ใส่เกียร์ถอยหลัง ใส่เกียร์ถอยหลัง ยิงไปเลยครับ การไปบล็อกไปการไป เพราะ กันได้กันไปกันได้กันไป คือน้ำช่วยหน่อยก็ยังดีนะเพื่อน ตีเอาอย่างเดียวผมตีเอา support อย่างเดียวเลย ไปโดนเต็มโดนไหมน่าจะโดนอยู่ ขอฆ่าได้สักตัวหนึ่งก็ยังดี มีการใส่เยอะ จะมาหาเราละ ผมเพื่อนรัดช็อต โอ้โหอะไรวะเนี่ย ตัวนี้เคลียร์กันรัวๆเลย ฝึกครั้งนี้จบจะเพิ่งนับศพทหารครับผม เดี๋ยวน้ำหายไปเลย ไม่ตายอีกเหรอ วัดถึงจริงเลย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย รัดช็อต ทุรัดไงว่า โอเคก็ถือว่าจบแล้วกันนะนี่มาสองตาพอเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินมากกว่านี้ <laughs> โอเคจบแล้วครับนี่ จบแล้วครับนี่ นะอย่างเงี้ยจบแล้วครับในเรือมีชื่อว่า ROKS Ghost Commander นี่เองครับผู้บัญชาการโกสนี่เองครับเป็นเรือที่ดีไซน์เท่ที่สุดแล้วนะดีไซน์เท่มากของเกาหลีใต้เนี่ยซึ่งผมดีใจมากที่ผมสุ่มได้เรือลำนี้นะฮะค่อนข้างจะแบบ perfect จริงๆครับดีเยี่ยมมากเลยครับ ถ้ามันมีเรือมาใหม่อีกถ้าผมสุ่มได้เรือผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะโอเคก็จบเท่านี้กันนะเจอใหม่ คลิปหน้ามีโอกาสหน้าก็จะกลับมา cast ต่อแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา cast เกมเกมนี้เกมเรือชื่อเหมือนเดิมแต่เล่นเรือรบของเกาหลีใต้นะ เป็นเรือฟริเกตนะโอเคเจอแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันโชคดีทุกคน ถ้าคนไหนสุ่มได้แล้วก็มาบอกคอมเมนต์ว่ารู้สึกยังไงที่คุณสุ่มได้เรือลำนี้นะครับ <laughs> โอเคก็จบเท่านี้กันนะเจอใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันโชคดีทุกคนขอให้สุ่มได้ครับ